กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางกยท.โคกใหญ่ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2560 ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 79 คน และมีนายอนันต์พิลาคุณเป็นประธานกลุ่ม กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางกยท.โคกใหญ่ ได้จัดทำธุรกิจเกี่ยวกับการรวบรวมยาง ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย และในปัจจุบันได้เพิ่มธุรกิจ ผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมี จำหน่ายให้แก่สมาชิกและบุคคลภายนอก โดยมีนายอนันต์พิลาคุณ และสมาชิกกลุ่มเกษตรกร เป็นผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมี นายอนันต์พิลาคุณกล่าวว่า ปุ๋ยอินทรีย์เคมี คือปุ๋ยที่นำปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีมาผสมเข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้ทั้งข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีร่วมกัน ลดข้อเสียของปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยเคมีลงได้หลายอย่างเช่น 1. ลดปัญหาการขาดธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ที่มีไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืช เนื่องจากการใส่ปุ๋ยเพียงชนิดเดียว 2. ช่วยให้พืชดูดซึมแร่ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ไปใช้ได้อย่างสมดุล 3. ช่วยให้พืชดูดซึมแร่ธาตุอาหารอย่างค่อยเป็นค่อยไปสม่ำเสมอ 4. ช่วยปรับปรุงดินให้มีสภาพร่วน อ่อนนุ่ม อุ้มน้ำ ระบายอากาศดี 5. ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดินที่สามารถเปลี่ยนปุ๋ยเป็นแร่ธาตุอาหารที่พืชดูดซึมไปใช้ได้ 6. ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดิน ทำให้ระบบนิเวศในดินเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช 7. สะดวกในการใช้งาน เพราะเวลาใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเพียงครั้งเดียว เท่ากับการใส่ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีพร้อมกัน ซึ่งทางกลุ่มเกษตรกรได้จัดทำปุ๋ยอินทรีย์เคมีเป็นรอบ โดยในหนึ่งรอบจะผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีได้ 50-100 ถุงปุ๋ย หรือผลิตตามออเดอร์ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีของทางกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางกยท.โคกใหญ่ จัดจำหน่ายในราคา 200 บาทต่อถุง ซึ่งราคาถูกกว่าในท้องตลาดมาก ปุ๋ยอินทรีย์เคมีของทางกลุ่มเกษตรกรจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ให้แก่สมาชิกและบุคคลภายนอก เพื่อลดต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยมาทำการเกษตรค่ะ
จัดทำปุ๋ยอินทรีย์เคมีของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยาง ตำบลโคกใหญ่นะครับซึ่งเป็นการจัดทำปุ๋ยเพื่อให้บริการสมาชิกนะครับ ในที่นี้เราก็จะให้ท่านประธานได้พูดละเอียดเกี่ยวกับการทำปุ๋ยและก็การจำหน่ายครับ
การทำปุ๋ยของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางกยตำบลโคกใหญ่เป็นการทำปุ๋ยอินทรีย์เคมีเพื่อจำหน่ายให้กับสมาชิกและชุมชนใกล้เคียงเพื่อลดต้นทุนเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางของเรานะครับ เพราะว่าในห่วงระหว่างนี้เศรษฐกิจปุ๋ยก็ราคาสูง ปุ๋ยอินทรีย์ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของกลุ่มเกษตรกรของเรา ของคณะกรรมการและกลุ่มเลยมีความตั้งใจ ทำปุ๋ยอินทรีย์จำหน่ายให้กับสมาชิกและชุมชนใกล้เคียงนะครับ การทำปุ๋ยอินทรีย์ของเราก็ มีอัตราส่วนมีส่วนผสมนะครับเนาะก็มีขี้วัว ขี้เข็บอ้อยโดโลไมต์ แล้วก็สารปรับปรุงดิน กากน้ำตาล PM แล้วก็มีแม่ปุ๋ยเคมีก็มี แม่ปุ๋ยก็มี 4600 18 46 0 และ 0060 นะครับ การอัตราส่วนนะครับ
แล้วการจำหน่าย
การจำหน่ายให้กับสมาชิกโดย
ครับการจำหน่าย
คิดเป็น จำหน่ายเพื่อให้ในต้นทุนนะครับต้นทุนการผลิต เราจะบริหารคิดการ จำหน่ายให้กับสมาชิกโดยค่าใช้จ่ายคิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดมารวมกันแล้วก็มาหารออกจำนวนถุง แล้วก็จะคิด เข้าบริหารกลุ่ม สอบละ20 บาทนะครับ
อ๋อก็คือ นำต้นทุนทั้งหมด
ครับ
มาหารเฉลี่ย
หารเฉลี่ย
จำนวนกระสอบ
ครับผม
ว่าจะต้นทุนจริงๆแล้วกระสอบเท่าไหร่
ครับผม
ก็บวกกับในกระสอบ20
ครับ20 บาทเข้ากลุ่มนะครับ
นำ เข้ากลุ่ม
ครับผม
นะครับถึงจะเข้าบริการ
ครับไม่ว่าสมาชิกหรือชุมชนใกล้เคียงก็ใช้ ในราคาเดียวกันนะครับ
อ๋อแต่ว่า ไม่มีคิดเพิ่มสำหรับคนที่ไม่ใช่สมาชิก
ครับ ครับผมไม่คิดเพิ่มนะครับ
ครับ